เห็นภาพที่แบบว่าแปลกๆตาไปหน่อยนะครับนะ
ใจสั่งมาเธอไม่ห่างฉัน
สวัสดีครับอยู่กับผมAUNZA THAILAND นะครับวันนี้ก็จะเป็นภารกิจอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการบวชนะครับบวชนาคเนี่ยต้องทำกันยังไงมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับตอบแทนคุณพ่อแม่ด้วยการบวชนั้นครับจะต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์นับถือศาสนาพุทธนะครับก็จะต้องมาศึกษาพระธรรมหลานผมมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ จะต้องมีการเทศนะครับในการสวดเอสาหังนะครับหรือเป็นการขานนาคนั่นเองนะฮะและนี่นะครับก็จะเป็นกุฏินั่นเองนะครับเดี๋ยวไข่บวชก็จะมาอยู่ห้องนี้เลยใช่ไหมครับอยู่นะครับมาอยู่ที่นี่ได้2
ใช่ครับ
อาทิตย์แล้วตอนเช้าเราก็ต้องไปออกบิณฑบาตกับพระ
เพื่อไปดูว่าเราต้องไปบ้านไหนบ้านไหนแล้วก็เราต้องครับว่าเราต้องท่องอะไรอะไร
น้องไข่ก็พร้อมแล้วนะฮะที่จะไปเทสจะมาเทสกับอาจารย์เอก
ปิตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะละพยาหังพันเตตัสสะภะคะวะ
ผ่าน อาจารย์บอกผ่านนะ
ครับ
แล้วยังไงเดี๋ยวผมก็ตามติดน้องไปเรื่อยๆนะครับก็จนกว่าจะบวชเป็นพระนั่นเลยนะครับครับแล้ววันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์นะครับซึ่งเป็นวันที่เราญาติพี่น้องนะจะมาช่วยกันทำกับข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นของข้าวของหวานนะครับเพราะว่าการเลี้ยงของงานนี้นะครับเป็นโต๊ะไทยนะครับเดี๋ยวผมจะไปบุกครัวนะครับไปบุกทุกซอกทุกมุมเลยของครัวนะเห็นภาพที่แบบว่าแปลกๆตาไปหน่อยนะครับนะงานอีกงานหนึ่งครับเป็นงานศพเราก็เลยต้องถอยร่นออกมาครับก็มันเป็นครัวจำเป็น อันนี้จะเป็นหนมชั้นนะ อันนี้แกงอะไรครับน้ำหมู
อ๋อจ๋อจะต้มก็ต้มมันก็ทำห่อหมกจ้า
วันนี้ขอบคุณคณะท่านแม่ครัวด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้
กับข้าวอร่อยทุกจานเลย
แม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไร
ชะชะ
บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วยแกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วยได้กินข้าวสวยกับน้องสักจานคงดี แม่ครัวสาวจ้าอย่าหาว่าพี่เสกสรร บ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นทุกวันทุกวี ในขวาน้องนั้นมันตรงบ้านพี่ อยากมองคนดีตั้งกับปีแล้วนะ มือน้อยๆน้องตลอด
ตอนนี้เราจะไปดูบนศาลานะครับ ว่าเขาจัดกันยังไงนะครับใครถามเลยดิว่าโรงครัวตรงนี้มันเป็นโรงครัวจำเป็นใช่ไหม
ใช่ครับเป็น
เพราะว่า
งานอีกงานหนึ่ง
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นภาพไปนะครับ <laughs> ก็ทุลักทุเลกันนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็อยู่กันข้างโบสถ์ นะครับโอเคเดี๋ยวไปดู ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกเครื่องอะไรนะ
เป็นอัฐบริขารของการบวชครับว่าเราต้องมีอะไรเหรียญโปรยทาน
มีหมอน
อันนี้เป็นผ้าไตรครับผ้าไตร
เป็นผ้าไตร
ไปดูเรือดีกว่าครับเป็นเรือแห่ครับ
มีเรือแห่ด้วยเหรอ
นี่ครับ
นี่เมื่อกี้ก็จะเห็นแบบว่าเดินขี่คอขี่ม้าอะไรเงี้ยฮะ นี่วัดขุมทองนะครับ นั่งเรือเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราได้เห็นกันแน่พรุ่งนี้นะครับครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับณศักดิ์นะครับ ก็เป็นมัคทายกนะครับรดน้ำนี่
อ๋อก็จะเป็นการความขอขมาลาโทษบิดามารดาที่ได้เลี้ยงดูตั้งแต่เล็กจนโตเติบใหญ่
ขอขมาบิดามารดา ครับ
จนได้ ครบ อายุได้ 20 ปีบริบูรณ์ก็จะได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบท พระนาคก็ได้กราบ บิดามารดาเป็นครั้งแรก ครั้งนี้แหละนี่
อ๋อ
การอุปสมบทนี่แหละก็ได้กราบพ่อกราบแม่ล้างเท้า
พอล้างเสร็จเราก็จะมีการปลงผม ผมนี้ก็จะให้อาจารย์ก่อน
ปลงผมก็ ใช่พระอาจารย์เป็นประธานพิธี
ต่อมาด้วยก็จะเป็นพ่อแม่นะครับ
เป็นประธาน พ่อแม่ บิดามารดาปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา
ก็จะไล่ระดับไล่ลงมา
ใช่ไล่ลงมา
จนถึง
จนถึงก็ ญาติผู้ใหญ่อะญาติผู้ใหญ่
ญาติผู้ใหญ่ใช่ไหม
เฉพาะคนที่ อายุ มากกว่านาคต่ำกว่านาคก็จะไม่นิยมมาตัดผมนาค
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นญาติผู้ใหญ่
ต้องอายุมากกว่านาค ใช่ญาติผู้ใหญ่เด็กๆต่ำลงมาก็จะไม่
พอปลงผมหน้ากันครบเสร็จใช่ไหมครับเราก็
เอาแล้ว เรียบร้อยแล้วก็เอาไปอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย
อาบน้ำแต่งตัว
คนผมก็เรียกว่าปลงผม
ปลงผมนะครับ
ปลงผม ปลงผมนาค
พอปลงผมแล้วก็จะเปลี่ยนชุดเป็นชุดนาค
เรียบร้อย ชุดนาคใช่
ครับ แล้วทีนี้พิธีการต่อไปคือ
ชุดนาค แล้วก็ปกติก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็นหรือสวดมนต์เย็นฉลองไตร ต่อจากเจริญพระพุทธมนต์เย็นไปที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีพิธีเทศสอนนาค อันนี้ก็จะพิเศษหน่อยวันนี้ก็จะมีพระเดชพระคุณท่านพระครูปลัดสุวัฒนวิสุทธิคุณเจ้าวาดปลุกศรัทธาเจ้าคณะแขวงลาดกระบังมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาเทศสอนนาค
โอเคครับภารกิจในวันนี้นะครับ ก็หลังจากเทศนาสอนนาคเสร็จก็เป็นจบพิธีในวันนี้นะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะมีการแห่รอบอุโบสถนี้นะครับ แล้วก็วิธีการแห่นะฮะก็จะเป็นแห่แบบเรือด้วย เป็นวิธีที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ ไปก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 นาฬิกานะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ศาลาแล้วครับ อันนี้แม่นาคนะฮะ มาถามหน้าไข่หน่อยครับ หน้าไข่เมื่อคืนนอนหลับไหมครับ หลับสบาย
หลับครับ 8 โมงครับ8 โมงเคลื่อนขบวนไปหน้าวัดครับ อยากจะบอกว่าคนเยอะมากครับ
ไปแห่ที่ไหนเนี่ย
หน้าวัดครับ
ห้าวัดเข้ามาเหรอ
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นการตั้งขบวนนะครับ
เราไปจะเริ่มแล้วจ้า ไม่ใจดำแกคอยเดินทางน้องทาง
ช่วงนี้เราเริ่มแห่ชนะแล้วนะครับ
นะครับตอนนี้กำลังจะเข้าโบสถ์แล้วนะฮะ ตอนนี้เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ
นิดเดียวเอง
คืนนี้โอเค
ใจจะมาใช่ไหมฮะฉันเทตาหล่อนนั่งหน้าอยู่ไว้เลยก็สาวสดหน้าตาทั้งทักเทแถมมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมที่เกินของของก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน อย่าบอกว่าไปเท่าไหร่ว่าเดี๋ยวพี่ติดไฟ เรื่องใครเขามีที่มานั่งสอนพี่สมัยโยกโยก อาจจะมีรักการจากเธอ
นกเข้ามาหน่อย หลังจากนาคเข้าอุโบสถนะครับเขาก็เลี้ยงเลย
ใช่ครับผม
ทำไมถึงเลี้ยงเลยอ่ะ
สาเหตุที่เราเลี้ยงเลยเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องให้แขกนั่งรอยันเวลาเลี้ยง
อ๋อปลากระพง ห่อหมกกุ้ง แค่ฉลองพระก็คือแขกกลับหมดแล้ว อันนี้เป็นโต๊ะไทยไม่ใช่โต๊ะจีน
ใช่ครับสามารถเลี้ยงได้เลยว่าเดินรอบโบสถ์ก็หิวแล้วพี่
<laughs>
มาโร มโนโสสิปุริโสสิ
และในขั้นตอนต่อไปนะครับ พระก็จะก้าวเท้าออกจากโบสถ์นะครับก็จะมีญาติ พี่น้องมารอรับใส่บาตรพระใหม่นะครับ 2-1พระบอก 2-1
ท่านให้หวยอะไรปะ
ในงานนะครับก็ได้รับเกียรติจากสสอิ่มนะครับเป็นสสพรรคเพื่อไทยนะฮะ คลิปยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมจะจบในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวรอพระไข่นะครับ หรือพระมอสนะครับ ไปบิณฑบาตที่บ้านผมแล้วเดี๋ยวไปจบกันที่บ้านนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนไม่ไหวเหนื่อยแล้วนะฮะ
นี่คนนี้ อู้งานนะครับอู้มากอู้มาก
เนี่ยนะ
ครับกลัวเมีย
อ้าวพูดทำไมพูดงั้นอ่ะ
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนะครับ ผมก็มารอพระไข่อยู่ที่ริมคลองนะครับ พระไข่จะเดินมาบนทางเท้านะครับ มา เลียบคลองมาจากวัดขุนทองนะครับ
วุฒาปจายโนจัตตาโลธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
โอเคครับใส่บาตรเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จบคลิปแล้วนะฮะถ่ายมา4 วันด้วยกันนะครับ คลิปค่อนข้างยาวนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็จะเป็นการติดตามนะครับว่า ตั้งแต่การบวชนะครับ เป็นยังไงมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ แล้วถ้ายังไงนะครับ เพื่อนๆอยากจะเห็นผมทำอะไรต่อไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยครับ กับ AUNZA THAILAND นะครับ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ